แล้ว part ที่สองอ้าวกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเซิร์ฟ เอเพื่อนผม เออแล้วกูจะ lag อะไรเนี่ย เออได้แล้วเดี๋ยวผมไปโอ้ย ตกแต่งบ้าน บ้านแม่งก็อยู่บนต้นไม้ part ที่หนึ่งผมพาไปดูใช่ไหมบ้านแม่ง เออ ดึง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  ก้าก้า มาเอาเหล็กคนละสองอันมันมีสี่อัน มาเนี่ย ตุบตุบ เอาไป เก็บไว้ในหีบ ยังไม่ใช้หรอก เออนะ เหลือสองอันทำอะไรดี อ๋อ ฮะ อะไรหรอ เสียงเชี่ยอะไรวะ อะไรหรอ บ้านเราหน่วยไหมล่ะ ลืมแล้วประตูไงครับไงวะ มีเคมั้งไหมเนี่ยเอ้ยน้ำ infinity เอ้ยอยากได้เคมาทำกระถางต้นไม้ว่ะ
พัด
ฮะ
พัด
ฮะ ฮะ
อะไร
อุ้ยแม่งดังจัด ครับก็เดี๋ยวเจอกัน part สามนะงับ สวัสดีครับ